เสียงเป่าแคนของพี่น้องชาติพันธุ์เผ่าม้งที่ก้องกังวานไปทั้งป่าบ้านน้ำจวงอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก พร้อมท่วงทำนองการร่ายรำซึ่งแสดงออกแฝงศรัทธาความสุขเสรีภาพและสะท้อนถึงการใช้ชีวิตทั้งในอดีตและปัจจุบันของคนพื้นที่ราบสูงเป็นการส่งสัญญาณขอพรเทพเจ้าบนสวรรค์ให้พวกเขาอุดมสมบูรณ์ทั้งกายและใจ นายหยีแซ่หยางพี่น้องชาวไทยเผ่าม้งบ้านน้ำจวงเล่าให้ฟังถึงอดีตย้อนกลับไปกว่า สี่สิบ ปีที่ผ่านมาว่าก่อนจะอพยพย้ายถิ่นฐานจากอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านมาอาศัยในพื้นที่หมู่ที่ สิบสาม บ้านน้ำจวงตำบลบ่อภาคอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก แต่เดิมการดำรงชีวิตไม่ได้มีอิสระเสรีอย่างในปัจจุบันเนื่องมาจากตนเองเป็นบุคคลไม่มีสัญชาติออกจะน้อยเนื้อต่ำใจเพราะแม้แค่เพียงการเดินทางข้ามจังหวัดเพื่อไปประกอบพิธีตามความเชื่อในบ้านเกิดของตนเองที่จังหวัดน่านก็ยังไม่สามารถทำได้ซึ่งตนเองก็ประกอบสัมมาอาชีพในด้านการเกษตรกรรมเลี้ยงตนเองและครอบครัวเรื่อยมาซึ่งก็ประสบปัญหาในด้านการติดต่อราชการสิทธิพลเมืองพื้นฐานที่ไม่สามารถเอื้อมไปถึงเพราะตนเองไม่มีสัญชาติจวบจนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ตนเองจึงได้สัญชาติไทยอย่างเต็มภาคภูมิ
ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่าผมผมเนี่ยลำบากเนาะ ผมลำบากพูดถึงว่าลำบากนี่ผมลำบากมากเลยตอนนั้นผมมาอยู่ที่บ้านน้ำจวงเนี่ยผมได้บัตรตอนแรกผมจะได้บัตรสีชมพู แล้วก็จากนั้นผมจะได้บัตรสีเขียวพอได้บัตรสีเขียวเนี่ยเขาจะไม่ให้ออกไปไหนคือจะให้อยู่ในพื้นที่ ของจังหวัดนั้นๆซึ่งรัฐบาลเขาเขา มีมีนโยบายให้ทำ สัญชาติให้ผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยให้ให้ได้สัญชาตินะครับก็เลยได้สัญชาติครับ อ๋อตอนที่ผมได้บัตรประจำตัวประชาชนครั้งแรกเนี่ยรู้สึกดีใจมากครับ มาถึงบ้านเนี่ย คือเราหนึ่งคือเราคิดว่าอ๋อเราเป็นคนไทย จริงๆละถูกต้องแล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์แบบเลือกตั้งอะไรทั่วไปแบบคนไทยจริงๆนี่เราภูมิใจมากบางบางเวลาเนี่ย ญาติญาติพี่น้องผมที่ไปชุดนั้นที่ได้ด้วยกันรู้สึกจะมีสองร้อยกว่าคนมีพี่ชายผมคนหนึ่งเนี่ยไปนอนแล้วนอนสักพักยังเอาบัตรมาดูเลยว่าดีใจครับดีใจบอกว่าคราวนี้เราได้สัญชาติจริงๆเป็นคนไทยจริงๆแล้วก็เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้งเหมือนกับคนไทยทั่วไปนี่ดีใจมากครับในตัวผมเองก็ดีใจมากครับ
หลังได้รับสัญชาติไทยนายหยีเกิดความสำนึกรักรู้คุณแผ่นดินในถิ่นที่อาศัยเกือบทั้งชีวิตที่หล่อเลี้ยงชีวิตก่อกำเนิดอาชีพและพร้อมที่จะร่วมพัฒนาชาติไทยต่อไป
เอตรงนี้สำคัญนะครับเอ่อซึ่งผมเคยมาตั้งแต่นั้นมาผมได้สัญชาติแล้ว ก็เป็นคนสาธารณะช่วยงานสังคมในหมู่บ้านตลอดจนปีสามสามมาถึงปัจจุบันนี่แหละครับผมก็มาเป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้แปดปีก็ผมก็เก็บตกพวกพี่น้องที่ยังไม่มีสัญชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวกับ การเจ็บไข้ได้ป่วย การรักษาโรคต่างๆมันมีส่วนสำคัญตรงนี้แล้วก็จะออกนอกพื้นที่ต่างๆตลอดจนการใช้สิทธิของตัวเองเนี่ยคือมันจะเสียสิทธิ
ด้วยหลักมนุษยธรรมประเทศไทยโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติจึงขอคณะรัฐมนตรีเห็นชอบการให้สัญชาติไทยเฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ไทยมานานกว่า สามสิบถึงสี่สิบ ปีซึ่งอยู่ในระบบของทางราชการมากกว่า สามสิบ ปีแล้วไม่ใช่การให้สัญชาติแก่อาชญากรข้ามชาติเป็นเพียงการลดขั้นตอนและเงื่อนไขที่ผ่านมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จึงเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาประเทศ ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน